สวัสดีครับ พบกับพวกเราทีมงานทีเด็ดหมาสามหัว ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่วงพิเศษ เทศกาลฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป หรือยูโร สองพันยี่สิบ ที่เลื่อนมาแข่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ซึ่งพวกเราก็จะนำบทวิเคราะห์ฟุตบอลทุกคู่ทั้งทัวร์นาเมนต์มาฝากเพื่อนๆ รับรองว่าไม่พลาดสักคู่เดียวครับ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตามพวกเราเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่ตกรถกันครับผม และบทวิเคราะห์ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันยี่สิบ ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ถ้าหากขาดผู้สนับสนุนใจดีอย่างฟันแปดแปด ซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นโหดๆต้อนรับยูโร สองพันยี่สิบ ครับ ฝาก สามร้อย ได้ หนึ่งร้อย ได้เสื้อ แล้วก็ยังได้อีก สิบ free spin รวมทั้งระบบแนะนำเพื่อนรับสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ได้รับเสื้อแข่งพรีเมียร์ลีก และ iPhone สิบสอง Pro Max ใครสนใจกดลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ คู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างอิตาลีพบกับเวลส์ เกมนี้อิตาลีต่ออยู่ลูกหนึ่ง เริ่มกันที่ฝั่งอิตาลีกันก่อนนะครับ พวกเขาเข้ารอบแน่นอนแล้วด้วยการเก็บ หก คะแนนจาก สอง เกมแรก จากผลงานเอาชนะทั้งตุรกีและสวิตเซอร์แลนด์ด้วยสกอร์เดียวกัน สาม ประตูต่อศูนย์ทั้ง สอง ทีม แต่ทว่ายังไม่ได้การันตีการเป็นแชมป์กลุ่ม เพราะเกมนี้หากแพ้เวลส์จะหล่นไปอยู่ที่ สอง ทันทีครับ ดังนั้นเกมนี้พวกเขาต้องการเพียงผลเสมอเท่านั้น ตัวผู้เล่นในทีมถือว่าสมบูรณ์พร้อมมาก เชื่อว่าน่าจะมีการส่งตัวสำรองลงสัมผัสเกมหลายราย ส่วนทางทัพมังกรแดงนั้นทำได้ดีกว่าที่คาดไว้เยอะครับ เพราะพวกเขาเก็บมาได้ถึง สี่ คะแนน โดยเป็นการเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ หนึ่งหนึ่ง ต่อด้วยการเอาชนะตุรกีไป สองศูนย์ ทำให้ตอนนี้พวกเขาแทบจะการันตีการเข้ารอบ เพราะหากเก็บได้แต้มเดียวก็จะการันตีการเข้ารอบในอันดับที่ สอง ทันทีครับ พร้อมยังมีลุ้นขึ้นจ่าฝูงหากเก็บชัยในเกมนี้ได้ และต่อให้แพ้จนหล่นไปอยู่อันดับที่ สาม การมี สี่ คะแนนน่าจะเพียงพอให้เป็น สี่ ใน หก ทีมที่ดีสุดของอันดับ สาม จากทุกกลุ่มครับ เกมนี้ทั้งคู่อาจจะไม่ได้สู้กันเต็มที่เหมือนที่ผ่านมา โดยทางอิตาลีนั้นน่าจะมีการสลับเอาสำรองลงบ้างแล้วประคองตัวไม่ให้แพ้ แต่หากชนะได้ก็เป็นกำไรครับ ส่วนทางด้านเวลส์นั้นน่าจะอยากจบอันดับที่ สอง มากกว่า เนื่องจากอันดับ สอง ของกลุ่ม A จะได้ไปเจอกับอันดับ สอง ของกลุ่ม B ครับ ซึ่งเป็นงานที่ง่ายกว่าต้องจบอันดับที่ สาม แล้วไปลุ้นเจอกับทีมแชมป์กลุ่มกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง อย่างไรก็ตามเกมนี้มองว่าอิตาลีไม่แพ้แน่ๆ เพราะสถิติที่ทำมานั้นค่อนข้างสวยหรู เกมนี้พวกเขาอาจจะไม่ได้ส่งทีมชุดที่ดีที่สุดลงเล่น แต่มองแล้วตัวสำรองก็ถือว่าเดือดสุดๆครับ พอกันกับแข้งตัวจริงเลย หลายคนน่าจะอยากโชว์ผลงานที่ไม่รู้ว่าโอกาสของตัวเองจะมีอีกเมื่อไหร่ ดังนั้นเกมนี้มองว่าอิตาลีไม่แพ้แน่ๆ แต่จะชนะถึงสองลูกไหม ต้องบอกว่าเดายากจริงๆครับ สนับสนุนโดย ฟันแปดแปด โปรโมชั่นสุดโหดต้อนรับยูโร สองพันยี่สิบ เพียงแนะนำเพื่อนรับไปเลยเสื้อแข่งลิขสิทธิ์แท้พรีเมียร์ลีกและ iPhone สิบสอง Pro Max ใครไม่อยากพลาด คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ